สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับอำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมิครับผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมทุ่งดอกกระเจียวกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเราต้องไปต่อแถวนะครับ ขึ้นรถรางนะครับเขาจะมีช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพิกัดของเราที่จะไปวันนี้กันนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวที่ เขาเอามาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับซื้อกลับเป็นของที่ระลึกนะครับ3 สีนะครับเพื่อนๆต้นละ40 บาทนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ต้องการซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกนะครับสามารถซื้อได้เลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ สวยมากเลยครับพี่เพื่อนๆ นี่จะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดบริการจำหน่ายตั๋วของรถรางแล้วนะครับจะเป็นผู้ใหญ่30 บาทนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีเด็ก20 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันครับ สวัสดีครับ คนเดียวครับ ขอบคุณครับ เราซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วครับเราจะมารอขึ้นรถรางกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆตอนนี้ รถรางเราก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางกันนะครับ นี่รถเราออกแล้วนะครับเพื่อนๆ กำลัง เดินทางขึ้นไปแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ จะมีมัคคุเทศก์นะครับแนะนำเส้นทางนะฮะระหว่างทางว่ามีตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับ จุดแรกที่เราจะผ่านก็คือจะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่
ต้อนรับที่สู่เที่ยวที่ใช้สถานนาวาวดีค่ะ
ชอบมากางเต็นท์มาตั้งแคมป์มาปิกนิกนะครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงภารดานิคมหนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มาจากชมรมชีวมัคคุเทศก์โรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
นี่จะเป็นบริเวณกางเต็นท์นะครับตรงนี้นะครับ โอ้ยคนเที่ยวเยอะมากเลยครับเพื่อนๆโอ้อยู่ด้านบนนี้นะครับนี่ครับผม โอ้คิดถึงพี่บอยมากเลยนะครับสายกางเต็นท์นะครับนี่สายกางเต็นท์ต้องมาแล้วนะครับ
ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้นำเต็นท์มา สามารถไปติดต่อขอเช เช่าเต็นท์ได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวได้เลยค่ะ
ตรงนี้นักท่องเที่ยวสามารถเอาเต็นท์มาเองได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนที่ไม่ได้เอามาก็สามารถที่จะมาเช่ากับทางอุทยานได้นะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปที่ผาสุดแผ่นดินนะครับ ผาสุดแผ่นดินนี่คือจะเชื่อมต่อระหว่าง3ภาคนะครับ ก็คือ ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับ ไอ้นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็มาถ่ายรูปกัน ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จะเตรียมการปลูกป่าลอยฟ้านะครับ เราใช้หนังสติ๊กยิงนะครับนี่นะครับ20 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถ ที่จะมาร่วมปลูกป่าได้นะครับ เพื่อนๆตอนนี้เป็นบรรยากาศณปัจจุบันเลยนะครับ6 โมงกว่านะครับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาเที่ยวผาสุดแผ่นดินนะครับพี่น้องเพื่อนๆเยอะมากเลยครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคตอนนี้เราเดินทางมาถึงสกายวอล์กแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นสกายวอล์กนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับอันนี้หมอกยังหนาอยู่นะครับ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน10 คนนะครับเพื่อนๆนี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับเป็นสกายวอล์กจุดถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวนะครับร่วมถ่ายรูปนะครับแล้วก็เก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่มาตอนเช้าๆนะครับยอมรับว่าอาจจะไม่ได้มองเห็น feel ไม่เห็นวิวฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับเพราะว่าหมอกค่อนข้างหนานะครับแต่ว่าเราจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับได้อีก feel หนึ่งเลยแต่ว่าสำหรับคนไหนที่มาช่วงบ่ายนะครับก็คือจะมองเห็นวิวทิวทัศน์แน่นอนสำหรับวันที่ฟ้าเปิดนะครับเพื่อนๆวันฟ้าที่ไม่เปิดก็อาจจะ ช่วงไม่ดีนิดนึงนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังปลูกป่าลอยฟ้ากันนะครับจะเป็นหนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กใหญ่นะครับที่ทาง อุทยานเขาเตรียมให้นักท่องเที่ยวนะครับก็คือก็ชำระแค่20 บาทนะครับเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่าเมล็ดต้นไม้นะครับเจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับแล้วเราก็เอามา ปลูกป่าลอยฟ้าตรงนี้นะครับคือใช้การยิงนะครับยิงให้เมล็ดพันธุ์พุ่งลงไปทางด้านล่างนะครับแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็จะงอกตามปกติตามธรรมชาตินะครับผม ตอนนี้เราเดินออกจากผามาแล้วนะครับเราก็จะมาทางด้านขวามือนะครับจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเราจะเดินลัด เลาะมาทุ่งดอกกระเจียวนะครับตรงนี้จะมีบันไดให้เดินนะครับหรือว่าทางเดินนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเขาไม่ให้ลงไปด้านล่างนะครับ เราก็จะมีบันไดลงไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปชมดอกกระเจียวกันครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าหมอกยังเต็มอยู่เลยครับเพื่อนๆนี่แทบจะมองไม่เห็นนักท่องเที่ยวแล้วนะครับเพราะว่าหมอกเยอะมากนะครับวันนี้ครับโชคดีมากๆเลยนะครับมาที่เจอหมอกนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุด ชมดอกกระเจียวแล้วนะครับอันนี้เป็นป่าดอกกระเจียวนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้สวยงามมากนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นได้ไกลนะครับเพราะว่า หมอกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอยากบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยครับเพื่อน ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับเพื่อน ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลานหินหน่อแล้วนะครับ นี่ตอนนี้8 โมงกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าหมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ สถานีต่อไปลานหินงามครับเพื่อนๆอันนี้ระหว่างทางที่ไม่พูดไม่ใช่อะไรหรอกครับเหนื่อยนะครับ <laughs> เราจะเดินขึ้นไปชมลานหินงามกันนะครับ ใช้อีกประมาณอยู่ที่100 เมตรนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินลงมาแล้วนะครับส่วนทางกับเราแล้วตอนนี้เราได้มาถึงทางแยกแล้วนะครับ ระหว่างหินถ้ำมองนะครับ กับหินฟีฟ่า ครับตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงหินถ้ำมองแล้วครับเพื่อนๆ ทำไมถึงเรียกถ้ำมองนะครับนี่ครับผม จะมีรูนะครับให้เราส่องนะครับหรือว่าให้เราถ้ำมองนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นหินแม่ไก่ยักษ์นะครับ รูปร่างก็ตามชื่อเลยนะครับเหมือนไก่นะครับเหมือนแม่ไก่นะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุด เกือบจะสูงสุดนะครับเกือบจะสูงสุดของผาหินแล้วนะครับ เราสามารถมองเห็นวิวด้านล่างได้360องศาเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะตอนนี้หมอกลงจัดนะครับผม แรงแล้วก็พัดหมอกเข้ามานะครับแทบจะมองไม่เห็นทิวทัศน์เลยนะครับ แต่ขึ้นมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับตรงนี้สามารถมองได้360องศาเลยครับเพื่อนๆนี่ นักท่องเที่ยวหลายท่านก็ขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนกันนะครับ แต่ว่าหมอกเยอะจริงๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เกือบ9 โมงแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้หมอกก็เริ่มซานิดหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็จะมองเห็นนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินขึ้นมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะครับเพื่อนหมอกลงตลอดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง รูปหินช้างแล้วนะครับ หรือว่าช้างเอราวัณนะครับ หินช้างเอราวัณนั่นเองครับ อันนี้ดู จะคล้ายช้างนะครับ นี่ จุดต่อไปเราจะไปที่หินเรดาร์นะครับ ด้านหน้านะครับหมอกลงอีกแล้วนะครับเพื่อนๆหมอกเริ่มลงอีกแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นหินเรดาร์นะครับ โอ้ย ไม่ค่อยชัดนะครับเพื่อนๆหมอกลงอีกแล้วนะครับ หมอกเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนจะหยุดไปนะครับ แต่ว่ากลับลงมาอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะครับ ก็คือจุดที่ หินฟีฟ่านะครับ เพื่อนๆ สาเหตุที่ได้เรียกว่าเป็นหินฟีฟ่าก็คือรูปร่างจะคล้ายถ้วยฟีฟ่านะครับ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ต้องการรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ทาง อุทยานเขาจะมีเจ้าที่บริการนะครับ ถ่ายรูปให้แล้วก็ปริ้นให้นะครับ เข้ากรอบให้เรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถมาเลือกรับรูปของตัวเองได้ที่จุดบริการทุก ๆ จุดเลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยบริการให้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากดูทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะครับ แล้วก็ผาหินงามนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับเพื่อนจะมีจุดจำหน่ายสินค้านะครับโอท็อปพื้นบ้านนะครับ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการซื้อของที่ระลึกกลับไปฝากนะครับ หรือว่าซื้อเป็นของที่ระลึกว่าตัวเองได้มาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับ นี่นะครับ เยอะๆเลยนะครับ ก็นักท่องเที่ยวหลายๆท่านก็กำลังเลือกซื้อสินค้านะครับหรือว่าซื้อของที่ต้องการซื้อกลับบ้านนะครับ โอ้อันนี้ที่ผมชอบเลยนะครับ มีอะโวคาโดด้วยนะครับ อะโวคาโด มีทั้งที่ปอกแล้วและยังไม่ปอกนะครับเพื่อน ลูกใหญ่มากแล้ว นี่มีดอกกระเจียวจำหน่ายด้วยนะครับมัดละ20 บาทเองครับเพื่อน สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีผลไม้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ